สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่วันพระไม่ได้มีหนเดียวเจอกันอีกแล้วทุกวันพระนะคะ วันนี้วันพระนะคะพระเล็กพระใหญ่ใครมาพระเล็กพระใหญ่ วันนี้ มีกิจกรรมดีๆ ก็คือมาปล่อยปลาหน้าเขียงด้วยกันนะคะ ก็สำหรับใครที่ร่วมบุญฝากกับนุชชี่มาแล้ววันนี้นุชชี่มาทำหน้าที่ จัดสรรให้แล้วนะคะ วันนี้เราได้ปลามาหลากหลายเลย วันนี้มีปลาไหลปลาหมอปลาสวายปลาดุกไข่ แล้วก็อะไรอ่ะเหมือนขาดปลาอะไรสักอย่าง สี่ปลาสี่ปลาแล้วก็วันนี้เวลาพิเศษนะคะ มีร้านข้าวต้มชุมพรเนื่องในวันเกิดนี่แบบปลาไหลเขาปล่อยปลาไหลพิเศษอ่ะวันนี้พี่นุชจัดให้แล้วนะคะ แล้วก็ร้าน อีกร้านหนึ่งก็มาเหมือนกันร้านไนโอกระเทียมพริกไทยอยู่ตรงตลาดสีตังนะคะ พิเศษจริง ๆ อันนี้เดี๋ยวนุชมา เอาปลาให้น้องละ พร อ๋อวันนี้ปลาหมอเหรอได้ อุ้ย อนุโมทนาบุญนะคะ
ให้ไป5 ตัวนะพี่
ได้ อยู่ในนี้แล้วนะอนุโมทนาค่ะ นี่น้องข้าวต้มชุมพรปลาไหลของหนู ปลาไหลนั่งในวันเกิด ขอให้เงินทองไหลมาเทมาสุขภาพดีนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ที่ร่วมบุญกับนุชมาวันนี้ ให้สุขภาพดีแข็งแรงทุกคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมา มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
ถูกหวยไหมถูกหวยไหม
ถูกหวยซื้อหวยเลยไม่ใช่ แผงหวย ช่วงนี้ก็มาช่วงซัมเมอร์ทุกคนนุชก็จะเห็นตามเฟซเลยว่า ผู้ปกครองทุกบ้านเลยนะคะ ก็จะพาลูกๆไป บวชสามเณรภาคฤดูร้อน ซึ่งมันโครงการที่ดีมากเลย คือนุชชี่แบบเห็นแล้วชอบอ่ะสนับสนุนเลยนะคะ เพราะว่าการบวชเนี่ยมันจะมีอานิสงส์มากมาย หนึ่งในนั้นก็คือ ปิดนรกค่ะ เปิดสวรรค์ ให้กับตัวที่บวชเองและก็ให้กับคุณพ่อคุณแม่ ให้กับผู้ที่ชวนบวชแล้วก็ให้กับคนที่แบบ ช่วยจัดงานสนับสนุนงานบวชผู้ที่ร่วมอนุโมทนาเขาก็จะได้รับบุญไปกันตามลำดับเลย ซึ่งดีมากๆเลยอานิสงส์เนี้ย พี่กบสวัสดีค่ะ อ้าวพี่สวัสดีค่ะ นี่ร้านไนโอกระเทียมพริกไทยสีตังที่นุชบอกเมื่อกี้ประชาสัมพันธ์เลยประชาสัมพันธ์เมื่อกี้นุชมีพูดเกริ่นไปแล้ว
อ่ะจริงเหรอ
ฝากร้านฝากร้านฝากร้านนี่วันนี้พี่เข้ามาด้วย
ได้ค่ะ ร้านไนโอกระเทียมพริกไทยนะคะ อยู่ที่ศรีตรัง ตลาดศรีตรัง อยู่ในศูนย์อาหาร แล้วก็จะมีอีกสองสาขาหาดใหญ่วิลเลจแล้วก็ชัยนาทาวน์ฟู้ดคอร์ทที่ฉือฉางนะคะ
ว้า
เราพบกับร้านไนโอกระเทียมพริกไทย3สาขาได้เลยค่ะ
ว
ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อร่อยอร่อยทุกคนนุชชี่ไปกินแล้วอร่อยจริงใช่โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กินแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชา มหาเตชะวันโต ข้าพเจ้า บูชาพระพุทธเจ้า ขอให้มีเดช มีอำนาจ มีวาสนา ธรรมบูชา มหาปัญโย ข้าพเจ้า บูชาพระธรรม ขอให้มีปัญญา สังฆบูชา มหาโภควโห ข้าพเจ้า บูชาพระสงฆ์ ขอให้มีโภคทรัพย์สมบัติ อิมินา สักกาเลนะ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง ปูเชมิ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์เจ้า อีกทั้งคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เมตตาบารมี อุเบกขาบารมี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา ตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติ หมื่นชาติแสนชาติก็ดี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา ในปัจจุบันนี้ ตั้งแต่เล็กแต่น้อย จะระลึกได้ก็ดี มิระลึกได้ก็ดี ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า ให้สิ้นสรรพทุกข์ ให้สิ้นสรรพโศก ให้สิ้นสรรพโรค ให้สิ้นสรรพภัย ศัตรูใดๆ อย่ามาพ้องพาน สัพเพสัตตา อเวรา อัพยาปัชชา อนีคา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร จงเป็นผู้ไม่มีภัย ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย ปลาทั้งหลายเหล่านี้ ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้ ก็จะถึงซึ่งความตาย ในวันนี้หรือพรุ่งนี้ ขอบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าช่วยให้ สัตว์พ้นจากความตาย สัตว์พ้นจากที่คุมขัง จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า ให้สิ้นสรรพทุกข์ ให้สิ้นสรรพโศก ให้สิ้นสรรพโรค ให้สิ้นสรรพภัย ศัตรูใดๆ อย่ามาพ้องพาน ให้ได้บรรลุ มรรคผลนิพพาน ในกาลปัจจุบันนี้เถิด นิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุค่ะ แม่นี่พี่จากร้านในโอกระเทียมพริกไทย
สวัสดี
อร่อยมาก ขายที่สีตัง นี่คุณแม่ค่ะ
อ๋อ
คุณแม่นุช
ดูออร่าเนาะ
น้ำตก น้ำตก
เอาเลย อุ้ย ปลาไหลงามแต๊ๆ เอาเลย เอาจ้ะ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 เอาเลยไปเลยปลาหมอไปแล้วจ้า สวยมากสวยมากสวยไม่ยอมไปอย่าดื้ออย่าดื้อลูกไปเลยไปเลย
แม่ปล่อยปลาไหลแม่ปล่อยปลาไหล
ปล่อยปลาไหลค่ะ
ปลาไหล
ปลาไหลเงินไหลมาเทมาจ้าสุขภาพแข็งแรงจ้า
พี่อาร์ตพี่อาร์ตปลาดุกปลาดุกกัน
จ้าจ้า
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ไป
โอ้ สวยๆ
สาธุ
ไอตัวเล็ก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 ตัวเล็กปล่อยลูกปล่อยเลย
น้องแพรเอาปล่อย
ท่าสวยๆท่าสวยๆ
ยิ้มก่อนยิ้มก่อนสวย
ท่าสวยๆหันมองกล้องหันมองกล้อง ดีมา
เก่งมา
ก
กปลาสวายสามัคคีค่ะ
รวมใจรวมใจจ้าพี่กบ
พี่อาร์ตมาเลย
ตัวเล็กตัวเล็กถือเร็ว
พี่กบมา ปลาสวายจ้า เอ้ โอ้
ไม่ยอมไปไม่ยอมไป
ติดลูก อุ้ยสองตัวอยู่ลูก
เออ
ไปลูกไป
โอเคค่ะวันนี้ทุกคนวันนี้ปล่อยปลากันเสร็จแล้วผ่านไปด้วยดีมีทั้งปลาไหลปลาหมอปลาสวายปลาดุกไข่โอ้ยวันนี้ได้20 กิโลอ่ะเดี๋ยวดูนับก่อน19 3 โลครึ่ง นะ พี่ตา19 3 โลครึ่ง 22 ครึ่งบวกนี่ครึ่ง23โอ้ นึกว่า23 โลครึ่งได้นะวันนี้ โอเควันนี้ได้ทั้งหมด23 โลครึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันวันนี้เรามีสมาชิกนานๆพี่จะมา
ได้
ต้องโปรโมทเลย
พี่แอดตั้งกะไว้หลายครั้งแล้วว่า จะมาเพราะว่าอยากมาอะไรอย่างเงี้ย
เลยค่ะเห็นไหม
แล้วพอดีเห็นโพสต์พอดี
จ้าหนูจะปล่อยทุกวันพระถ้าพี่แอดว่างสะดวกมาได้เลยจะปล่อยประมาณนี้ <laughs> วันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะที่ร่วมบุญกับเพจวันพระไม่ได้มีคนเดียวค่ะสาธุทั้งมาที่ตัวเองอย่างนี้นะคะเหมือนพี่แอดนะคะพี่กบนะคะนี่แพรปลาดุกก็แล้วก็คนที่ฝากร่วมบุญกับนุชชีมาวันนี้ทำหน้าที่ปล่อยให้เรียบร้อยนะคะวันนี้ได้ทั้งหมด23 โลครึ่งค่ะ
สาธ
สาธุ
ุ
ขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพดีแข็งแรงนะคะแล้วเจอกันใหม่วันพระหน้าเพราะวันพระไม่ได้มีหนเดีย
คนเดียว
ว สาธุ
สาธุ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่พี่แอดเป็นนี่ปิดรายการเป็นนี่แสดงว่า
<laughs> จำท่านุชได้จำท่านุชได้
ขอบคุณนะคะพี่เจอกันค่ะ
จ้า แม่กลับนะคะสวัสดี้ค่ะ
จับเด็กได้แล ว
ค่ะ น้องนุชเดี๋ยวยังไงค่อยติดต่อ
ค่ะ